เอมี่ กลิ่นประทุม ดีใจมาก เป็นคุณป้าป้ายแดงแล้ว ได้ยลโฉมหน้าหลานสาวแท้ๆเอมี่ กลิ่นประทุม ดีใจได้เป็นคุณป้าป้ายแดงแล้ว ยลโฉมหลานสาว ลูกน้องชายเจเจ กลิ่นประทุม หลังจากที่เจเจ กลิ่นประทุมน้องชายคนเดียวน้องนักแสดงสาวอารมณ์ดี เอมี่ กลิ่นประทุมแต่งงานกับแพรเอมเมอรี่ไปเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้ว และจากนั้นทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีกำลังจะมีเบบีมาสร้างสีสันให้กับครอบครัว ข่าวดีนี้คนที่ดีใจไม่แพ้กันคือเอมี่ กลิ่นประทุมที่เธอจะได้อุ้มหลานสาวคนแรกเป็นคุณป้าป้ายแดงและซีศิวัฒน์ก็จะได้เป็นคุณลุงป้ายแดงเช่นกัน ล่าสุดแพรเอมเมอรี่น้องสะใภ้ของเธอได้คลอดลูกแล้ววันนี้ 10 มีนาคม ซึ่งเธอได้ไปคอยลุ้นด้วยอายุหน้าห้องคลอด และเธอได้เขียนแคปชั่นด้วยความดีใจสุดๆ ว่าในที่สุดดอดดหลานแอนตี้ก็มาแล้วว้าว Welcome to this world my darling. You are so so beautiful, so so adorable. My heart is melting. หลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับครอบครัวของเจเจ กลิ่นประทุมกันอย่างล้นหลาม และแสดงความยินดีกับเอมี่ กลิ่นประทุม คุณป้าคนสวยของหลานสาว ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ